รู้ก่อนตัดสินใจ เทรนด์ที่น่าจับตามองในเดือนกรกฎาคมมีอะไรบ้าง วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยครับใกล้จะผ่านเดือนมิถุนายนไปเต็มทีแล้วใช่ไหมครับ อีกนัยนึงเนี่ยก็คือใกล้จะผ่านครึ่งปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับผม ซึ่งรายการ Crypto Coffee ของเราเนี่ยก็เปิดออกมาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีนะครับผมก็หมายความว่าผมเนี่ยได้ออกมาเผยแพร่ให้ความรู้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยเป็นเวลาเกือบครึ่งปีแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมก็ใครที่กำลังทำตามแนวทางของตัวเองอยู่เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมในฝั่งของ Cryptocurrency ก็เช่นเดียวกันนะครับผมตั้งแต่ช่วงมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าแนวโน้มค่อนข้างดีเลยนะครับใครที่เคยกังวลว่าจะติดดอยช่วงมกราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยครับค่อนข้างที่จะสบายใจแล้วนะครับผมราคามีการปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับผมแต่โอเคแหละวันนี้เนี่ย Crypto Coffee ของเรานะครับก็จะมาพูดถึงแนวโน้มหรือว่าเทรนด์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมกันนะครับผมเพื่อที่จะให้นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยใช้ชีวิตแล้วก็ลงทุนในเดือนถัดไปได้อย่างมีเพื่อนร่วมทางแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่ประเด็นแรกเลยนะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆในช่วงเมื่อวานนี้นะครับผมก็คือ MicroStrategy เนี่ยได้มีการเก็บ Bitcoin นะผมเพิ่มกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ซี นะครับผมหรือว่าคิดเป็นมูลค่ากว่า สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับโดยระยะการเก็บของเนี่ยก็ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนมาจนถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยต้นทุนเฉลี่ยนะครับผมต่อ หนึ่ง บี ที ซี เนี่ยอยู่ราวๆ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งก็นับว่าถูกกว่าราคาปัจจุบันนะครับผมแต่ว่านักลงทุนหลายท่านที่ฟัง Crypto Coffee เนี่ยก็อาจจะมีการเก็บของในราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับผมก็ขออนุญาตแสดงความยินดีด้วยนะครับผมที่ท่านเนี่ยถือราคาต่ำกว่ารายใหญ่อย่าง MicroStrategy ได้เรียบร้อยนะครับผมในรอบปัจจุบันนั่นเองนะครับซึ่ง MicroStrategy เนี่ยครับได้มีการถือ Bitcoin นะครับผมณปัจจุบันเนี่ยอยู่เยอะถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บี ที ซี นั่นเองนะครับผมหรือว่าคิดเป็นมูลค่ากว่า สี่พันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบันนะครับก็ประเด็นนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่า สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่ามีข่าวฝัดเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่ว่ารายใหญ่แบบนี้เนี่ยก็ยังมีการเก็บของอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ทำให้เห็นได้นะครับว่าความเชื่อมั่นเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็ยังคงแข็งแรงในโลกของคริปโตเคอเรนซีหรือว่าจะเป็นตัวของ Bitcoin เองก็ตามนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามองสำหรับ Bitcoin เนี่ยครับก็คือการที่สถาบันการเงินชั้นนำของโลกเนี่ยได้มีการหารือแล้วก็หาทางเดินหน้าที่จะเกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งนำโดยพี่ใหญ่อย่าง BlackRock นะครับผมซึ่งจากภาพขวามือเนี่ยหากดูมูลค่าภาพรวมของบริษัทกลุ่มนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่าสูงถึง ยี่สิบเจ็ด trillion ดอลลาร์เลยนะครับผมขณะที่มูลค่าภาพรวม Market Cap ของ Cryptocurrency ในปัจจุบันเนี่ยสูงเพียงแค่ หนึ่ จุดสอง trillion ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับผมก็ห่างกันกว่า ยี่สิบ เท่าเลยนะครับผมซึ่งภาพรวมของ Cryptocurrency ในระยะยาวเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างดูดีแล้วก็มีโอกาสเติบโตที่สูงมากๆเลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็ต้องมาจับตาดูกันและกันนะครับผมว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหา อี ที เอฟ ของทาง BlackRock หรือว่าบริษัทอื่นๆนะครับรวมไปถึงการควบคุมจากทาง เซก ของอเมริกานะครับจะเป็นยังไงบ้างในอนาคตแต่ว่าโอเคแหละหากในอนาคตเรื่องเหล่านี้ค่อยๆคลี่คลายลงไปเนี่ยในระยะยาวเนี่ย Bitcoin ก็ยังค่อนข้างดูดีแต่ว่าหากคลี่คลายภายในระยะสั้นอาจจะสำเร็จภายในเดือนหน้าเนี่ยก็แน่นอนเลยว่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับราคาของ Cryptocurrency แล้วก็ Bitcoin อย่างแน่นอนครับมาดูประเด็นที่น่าจับตามองถัดมากันบ้างนะครับนอกจากแนวโน้มของ Bitcoin ที่แข็งแรงแล้วในวันอังคาร Crypto Coffee ของผมมีการพูดถึงเทรนด์ของ DeFi ที่ค่อนข้างดูดีแล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับผมมาดูถึง Layer ทู กันบ้างนะครับผมแน่นอนว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะสงสัยว่า Layer ทู ในเดือนหน้าจะเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็น Arbitrum Optimism หรือว่าจะเป็น Polygon ซี เค อี วี เอ็ม วันนี้ผมมาพูดให้ฟังกันนะครับผมเพื่อเป็น guideline ในช่วงเดือนหน้าแล้วกันนะครับเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนว่า Optimism มีการอัปเกรดครั้งใหญ่ใช่ไหมครับก็คือ Bedrock นั่นเองนะครับทำให้จำนวนธุรกรรมต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงกว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรือว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีธุรกรรมเกิดขึ้นราวๆ ห้าแสน ธุรกรรมต่อวันนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมบน Optimism Chain เนี่ยถูกลงกว่าครึ่งหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าประเด็นที่น่าจับตามองเลยเนี่ยก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ Total Value Lock หรือว่า ที วี แอล ของ Optimism Chain เนี่ยมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับผมรวมไปถึง Net Flow ที่เกิดขึ้นบน Optimism Chain เนี่ยติดลบกว่า ห้าสิบห้า million ดอลลาร์เลยนะครับผมซึ่งหากเทียบกับ Layer สอง เจ้าอื่นๆเนี่ยภาพจากทางขวาจะเห็นได้เลยนะครับว่า Net Flow ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบวกนะครับผมซึ่งนำโดย ซี เค Sync Era นั่นเองนะครับผมซึ่งบวกกว่า ห้าสิบ million เลยนะครับผมถัดมาเนี่ยก็จะเป็น Polygon นะครับผม Arbitrum ซึ่งก็จะเห็นได้เลยนะครับผมว่าเงินเนี่ยค่อนข้างไหลเข้าเทรนที่เกี่ยวข้องกับ ซี เค Rollup อยู่นะครับผมซึ่งทาง Polygon เองเนี่ยก็เตรียมที่จะมีประกาศครั้งใหญ่แล้วก็เป็นประกาศสำคัญในเดือนหน้าที่กำลังจะถึงนี้ด้วยนั่นเองครับซึ่ง Polygon เนี่ยจะมีการอัปเกรดครั้งใหญ่นะครับผมที่มีชื่อว่า Polygon สองจุดศูนย์ นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน Base Layer ให้กับ Layer ทู นะครับผมที่ใช้ Zero Knowledge Proof นะครับผมโดยที่ทุก chain บน Polygon สองจุดศูนย์ เนี่ยจะสามารถ cross chain กันได้โดยไร้รอยต่อเลยนะครับผมหรือว่าก็เทียบง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับทุก chain เนี่ยอยู่บน chain เดียวกันนั่นเองนะครับผมหรือว่าอยากให้ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือ Polygon สองจุดศูนย์ เนี่ยจะผันตัวนะครับผมมาเป็นพื้นฐานให้กับ Chain ซี เค Layer ทู ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมโดยทาง Polygon เนี่ยก็จะมีการประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมในวันที่ สิบ และก็ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้ด้วยนะครับผมก็ตามภาพที่ผมยกมาให้เลยนะครับก็สรุปภาพรวมเทรนด์ที่น่าจับตามองในเดือนกรกฎาคมนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือความโปร่งใสและก็ความชัดเจน เรื่องของกฎหมายการควบคุม Cryptocurrency จากทาง เซก สหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผมว่าไม่ว่าจะเป็น Spot อี ที เอฟ จากทาง BlackRock เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมรวมถึงการดำเนินการการเข้าถึง Cryptocurrency ของบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยจะเดินหน้าได้มากน้อยขนาดไหนละกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะผมสำหรับภาพรวมของ Cryptocurrency เพราะว่าแน่นอนเลยว่า Total Asset ของบริษัทที่ผมยกมาเนี่ยก็ใหญ่กว่า Market Cap ของ Crypto กว่า ยี่สิบ เท่าเลยนะครับผมแล้วก็ประเด็นถัดมาเนี่ยแน่นอนว่าแนวโน้มของ Bitcoin นะผมก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่นะผม Fundamental พื้นฐานต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะผมรวมไปถึงฝั่งของ DeFi ยุคบุกเบิกด้วยนะครับผมที่มีการพูดถึงในช่วงวันอังคารที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Layer ทู นะครับผมก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า Net Flow ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไหลไปเข้าสู่เทคโนโลยี ซี เค Rollup อยู่นะครับผมซึ่งนำมาโดย Polygon นะครับผมหรือว่า ซี เค Era นั่นเอง ซี เค Sync Era นะครับผมแต่ว่าที่น่าจับตามองแล้วก็เป็นกังวลเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Optimism นะครับผมเพราะว่าจะเห็นได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมูลค่าของ ที วี แอล หรือว่าจะเป็นตัวของ Net Flow ที่มีการติดลบเนี่ยก็ค่อนข้างบอกได้เป็นนัยสำคัญนะครับผมว่า นักลงทุนหลายท่านเนี่ยเริ่มที่จะไม่ได้ตื่นเต้นนะครับผมกับการอัปเกรด Optimism Bedrock แล้วแม้ว่าค่าธุรกรรมหรือว่าจะเป็นในส่วนของ transaction เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับผมจะดูดีขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ น่าจับตามองแล้วก็ระมัดระวังความเสี่ยงกันด้วยนะครับผมก็บริหารความเสี่ยงกันให้ดีนะครับผมแต่ว่าแนวโน้มส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไหลไปทาง Polygon นะครับผมก็อยากจะให้นักลงทุนแต่ละคนเนี่ยบริหารพอร์ตของตัวเองให้ดีแล้วกันนะครับผมเพราะว่าปัจจัยที่ผมพูดถึงเนี่ยแน่นอนว่ามีส่วนสำคัญแต่ว่าการลงทุนเนี่ยไม่ได้มีปัจจัยเพียงเท่านี้นะครับผมยังมีปัจจัยภายนอกอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมก็อยากจะให้ป้องกันความเสี่ยงของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับผมเพื่อจะได้อยู่ยาวๆในโลกของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็มาเปิดฟัง Crypto Coffee กันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับก็จบไปแล้วกับ Crypto Coffee วันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดีแล้วก็มีประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็หวังว่าหลายๆท่านเนี่ยจะชื่นชอบกันแล้วก็นำคลิปนี้เนี่ยไปเป็นแนวทางในการที่จะลงทุนหรือว่าในการบริหารความเสี่ยงในเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้แล้วกันนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆและการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปให้ผมได้เลยนะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันมากๆเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยใครที่อยากติดตาม Crypto Coffee นะครับก็ติดตามได้เลยที่ YouTube Cryptomind Group ทุกเช้าวันอังคารและก็วันพฤหัส เจ็ดโมงตรงได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของ Cryptocurrency นะครับผมแล้วก็อีกครึ่งปีหน้าเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านในโลกของ Cryptocurrency แล้วก็ในชีวิตประจำวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแน็ก วรเมธ จันเสนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ